ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับ วันนี้พามาชมครับ รถไถ่ฟอร์ดครับ ของเจ้าคุณปู่ครับ วันนี้มาดันคันนาครับ จะทำแปลงปลูกอ้อยครับ มาคู่กันครับกับแชมป์ครับ แชมป์อยู่นู่นครับ แชมป์45ครับจัดมาเมื่อวานนี้ครับ ทำงานคู่กันครับกับเจ้ารถไถ่ฟอร์ด จะมีหนูหรือเปล่าครับ บ่าวนัดว่ามีหนูหนึ่งตัวครับวิ่งออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมอาวุธก่อน นี่ครับ เอา จอมพลัง หมดไม่หมดหมด นี่ครับ จอมพลังครับ6,600 6,600บ้าพลังครับ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เตรียมแปลงปลูกอ้อยครับ ไถ1,300ครับตอนนี้โลคนาก่อน เอาไม่ออกเอาไม่ออกโอ้โห แรงครับแรง เดี๋ยวพาไปดูแชมป์ครับตอนนี้ดูรถไถ่ฟอร์ด 6,600บ้าพลังครับ เอ้ย อ้าวฟอร์ด 6,600ครับ มีหรือเปล่าหนูมีหรือเปล่า นี่ครับ แชมป์45แรงครับ ทำงานคู่กันกับเจ้าคุณปู่ครับ เต็มหน้าใบมีดเลยครับไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว โอ้โหแรงดีจังเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมแชมป์ครับ เดี๋ยวพาไปชมแชมป์ครับ45โละคนาเหมือนกันครับ จัดมาเมื่อวานนี้ครับ แสนกว่าบาทครับคันนี้ ใบมีดพร้อมผานหนึ่งพวง โอ้ไม่ นี่ครับพามาดูแชมป์ครับเสียงไม่คำรามเท่าไหร่ คันนี้เดิมๆ ออกงานคู่ครับกับเจ้าคุณปู่ครับแชมป์45แรงออกงานคู่กับ 6,600ดูครับ ราคาแสนกว่าบาทใช้งานได้เหมือนกันครับ ใช้งานได้เลยครับคันนี้จัดมา นี่ผานเกาะลงไปเลย แสนกว่าบาทครับคันนี้45แรงมา แชมป์มือสองครับ คันนาเก่าแก่ครับนี่แข็ง เอ้ย ดินมันแข็งว่ะ ไม่มีควันนะครับนี่ควันไม่ค่อยมีครับ โอ้โห เป็นเกียร์ระบบธรรมดาครับคันนี้ ไม่ใช่เกียร์ shuttle ครับเกียร์ธรรมดา เกียร์กลาง เออ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว นี่ครับออกงานคู่ครับกับเจ้าคุณปู่ ต้นประดู่นี้ก็ต้องเอาออกแล้วนะ <laughs> เสียงฟอร์ดกบหมดเลยเว้ยเสียงคำรามเลย นี่ครับเจ้าคุณปู่ ปรับพื้นที่ครับปรับพื้นที่ปลูกอ้อยครับ มาแล้วครับ นัด ออกดู นี่ครับปรับพื้นที่ครับเจ้าคุณปู่ เอาต้นดูออกเลย นี่ครับแคม45ได้ผ่านเกาะให้เจ้าคุณปู่ครับนี่ครับ เจ้าประดูออกแล้ว นี่ครับต้นดูครับ อยู่คันนาคันนี้มาเป็น10 กว่าปีแล้ว ไม่ได้ยินเสียงคันนี้เลยเว้ยได้ยินเสียงรถฟอร์ด นี่ครับโชว์กำลังแล้วครับโชว์ เอาออกหรือเปล่า นี่ครับออกงานคู่ครับ นี่ครับกำลังจะเอาต้นไม้ออกครับ โอ้ นี่ของแท้ครับของแท้ ออกไหม เออ เอาเจอลากครับเจอลาก มา เออ เดี๋ยวไปต่อกันคลิป2ครับเดี๋ยวขอจบคลิปแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ